ครบแล้วค่ะฝันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตดี happy สุดๆคือราศี ตุลครับ
ในสิบสองราศีเนี่ยนะครับ จะมีราศีหนึ่งที่ชีวิตเนี่ย ดีดี เป็นช่วงห่วงเวลาที่มีที่มีความสุขความสำเร็จ มีทั้งสภาพที่เรียกว่าสุขกายสุขใจ เป็นสภาวะที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ผลบุญที่เคยสร้างมาในทุกชาติภพ บุญที่ทำในชาตินี้ แรงอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา งานที่อยากจะได้ทำ อาหารที่อยากจะรับประทานของที่อยากจะได้มันจะเกิดโดดเด่นที่สุดในห้วงช่วงเวลานี้แหละครับสำหรับชาวราศีตุลด้วยว่าวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดียกจากเรือนการงานสู่เรือนลาภะแปลงานที่ทำก่อนหน้านี้ด้วยความตั้งใจบังเกิดเป็นลาภเป็นผล และที่สำคัญดาวอาทิตย์ก็โคจรจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ทับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครูได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่เกื้อกูลในภพราภะ และที่สำคัญดาวประจำตัวของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุขดาวแห่งดาวประจำเมืองดาวประกายพฤกษ์โคจรอยู่ในเรือนลาภะราศีสิงห์ร่วมกับอาทิตย์และพฤหัสบดี ซึ่งก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนกันทางโหราศาสตร์เรียกได้ว่าเป็นเกณฑ์ดีเรียกว่าณระอุดมเกณฑ์จะอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีความสุขและความสำเร็จเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีในช่วงนี้ชีวิตดีแฮปปี้สุดๆได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ
ครับดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับโอ้ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลงมาเลย
ไม่ใช่งานแต่งจะไปจับมืออะไร
เอาละ ระดับนี้ไม่ธรรมดานะครับชีวิตเขาเนี่ย
เป็นนายแบบมาก่อนนะคะ
เป็นนายแบบมาก่อนนะครับคุณดูนะครับ
อะไรวะ
ดูครับเอ๊
ไม่แพ้ไม่แพ้ตายเพ็ญพัก
กล้องซูมกล้องซูมให้กล้องซูม
ไม่แพ้ตายเพ็ญพักนะครับดู ดูเป็นไง
เป็นไง
ไม่มีกล้ามสัก
ตอนเด็กอายุสิบสี่สิบห้า
เป็นคุณพ่อมีลูกสาวหนึ่งคน
ลูกสาวหนึ่งคน
ลูกชายหนึ่งคนไม่เห็นให้ออกทีวีเลยมีคนขอคิวไปเพียบเลยไอจีน่ะ
ก็เขา เรียนนะครับตอนนี้กำลังเป็นเด็กใหม่อยู่อะก็ต้องเล่นละครเวทีโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ได้
ต้องมหาวิทยาลัยเป็น
สิทธิ์เป็นเดือนดาวอะไรของเขาอะผมไม่รู้จัก
สวยลูกสาวสวยมากเฮ้ลูกสาวลูกสาวเกรซดูเกรซอย่าให้เกรซดูอย่าให้เกรซดู
โอเคไหม เกสโอเคปะ น่ารักครับ ฮะเคยเห็นไหมฮะ ลูกสาวของคุณใหญ่นะครับ
อ่า
นี่
อ่า
ว่าไงลูก
ขอเบอร์หน่อยดิ
น่ารักมากนะฮะ
คือลูกชายก็เป็นน้องของจีนเนาะ
อืม
ใช่
ตอน
ครับ
อายุสิบสี่
นี้อายุเท่าเรียนเรียนเรียนอะไร
อยู่มสามมสวภาษานิต
อ่า ลูกๆจะเข้าวงการไหมคะ
เข้าไหม
ยังแหละครับตอนนี้ก็ให้เขาเรียนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะให้มาออกโทรทัศน์บ้าง
แล้วแต่เขา
อ่าไม่ได้ห่วงนะ
ไม่ได้ห่วง
ว่าช่วงนี้งานเยอะมาก
ตอนนี้ถ่ายละครอยู่สามเรื่องครับ
สามเรื่องเออ
งานบุญก็ไม่ขาดงานหมวกมา
งานบุญจะเยอะหน่อยครับ
เอาหมวกมาขายพวกเรา
อืม
นะฮะ
เป็นหมวกใจถึงใจเป็นรุ่นนี้คือเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาครบรอบหนึ่งปี
ครับ
ค่ะ
เป็นการรวมว่าใจถึงใจเนี่ยมอบรถ ผู้พยาบาลอะ
ที่คุณทำไปอะนะเออ
ให้ให้ไปทั้งหมดเนี่ยห้าคันแล้วรอบนี้ก็จะทำกระเป๋าพยาบาลกระเป๋ายาฉุกเฉินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบใบ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ให้กับอาสาสมัครที่ขาดแคลนแล้วก็มีในส่วนของสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ยะลาที่สุรินทร์
ค่ะ ค่ะ
อืม
อีกห้าสิบใบแล้วก็มีกระเป๋าเฝือกใส่เอ่อเอาไว้ปฐมพยาบาลเป็นเฝือกอ่อนเฝือกแข็งเครื่องปั่นไฟอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ที่จะต้องใช้ในงานกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ยก็จะทำให้ชัดเจนในในเฟซว่าเราไปถึงไหนแล้วแล้วก็ของเนี่ยไปถึงกับ
ฮะ
คนที่สมควรที่ได้รับหรือไม่ทั่วประเทศ
อ่า
แล้วได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะ
ใช่ใช่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพี่น้องในวงการที่ช่วยเหลือเยอะมาก
ครับครับผม ครับ
นะครับที่ทำให้งานการกุศลของเราเนี่ยเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สำเร็จผลใ
อืม
ค
นี
นปีนี้ที่ผ่า
รับผม
่
นมา
ใจถึงใจขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ้าวโชคดีค่ะชาวราศีตุล
ราศีตุล
ตอบถูก